สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รักนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปที่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมา วันนี้เราจะมาอ่านพลังงานหน้าไพ่เป็นแบบแรนดอมนะคะ จากพลังงานนะคนของคุณนะ พวกเขามี energy แบบไหนนะคะ วันนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เพื่อนๆที่รัก ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เรามาดูซิว่าเราจะจับสายสัญญาณของเขาคนของคุณนะคะ ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้มี energy อะไรที่เขา อยากบอกอยากพูดอยากคุย หรืออยากติดต่อสื่อสารผ่านไพ่ทาโร่ของหมอแจนนะคะ ขอพลังงานนะคะ ขอพลังงานของเขาคนนั้น โอเค6เหรียญกระเด็นมานะคะไพ่6เหรียญนะ ขอพลังงานไพ่ทาโร่ค่ะ คนของคุณเขาอยากพูดหรืออยากบอกอะไร โอเค เขาบอกว่านะคะ เขา อยากแสดงออกซึ่งความรู้สึกสิ่งที่เขาเคยซ่อนความรู้สึกว้าว นะคะเขาซ่อนความรู้สึก นะเขาบอกว่า เขาอยาก จะให้ความรู้สึกที่เขาแอบซ่อนไว้นะคะที่มีต่อคุณ นะคะเขาบอกว่าเขารู้ว่าคุณนะคะเป็นความรักเป็นคนที่ดีต่อเขา คุณรักเขาและเขาก็รักคุณนะคะมี energy ที่เคมีเข้ากันและตรงกันนะคะแต่เขาไม่สามารถทำได้เขาไม่แสดงออกนะคะ ถ้าถามว่านะตอนนี้มันเป็น energy ของคนที่นะคะมีความหนักแน่นมีความมั่นคงในความรักในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณไหมเขายังมีนะคะ แต่เขาไม่บอกนะคะมันมีความหวาดกลัวอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหมอขอใช้4ใบดีกว่าวันนี้ มันมีความหวาดกลัวอยู่ตรงนี้นะคะ ในพลังงานนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาซ่อนแอบความรู้สึก จากการที่คุณเป็น Empress นะ คนที่จิตใจดีนะคะ คนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีทำให้เขาเนี่ยนะคะไม่กลัวกับสถานการณ์ความรักครั้งนี้นะเขามั่นใจคนคนนี้เขามั่นคงเขาหนักแน่นและในความรู้สึกที่ส่งมาถึงคุณวันนี้นะคะ energy ที่เขาบอกว่าการให้และได้รับเขาอยากจะให้ความรักต่อคุณแล้ว <laughs> เขาอยากจะให้ความรักต่อคุณแล้วนะคนคนนี้คนที่ไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกของตัวเองที่เขาไม่เคยบอกคุณนะคะ เมื่อเขาเจอคุณเขารู้สึก นะคะ The Star คุณเป็นคนที่เข้ามาดูแลหรือเยียวยาจิตใจเขา จริงๆเป็นคนที่นะคะ อ่ะไพ่ใบนี้อยากออกมา8ไม้ นะคะใต้สำรับนะ คนคนนี้ส่งพลังงาน energy มาว่าณสถานการณ์ตอนนี้เขาเนี่ยนะคะ อึดอัดกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมากๆเลยโดยที่เขาก็ทำงานหนักไปด้วยภาระของเขาอะทำงานหนักเหนื่อยและเขาก็อึดอัดในความรู้สึกเนี่ยนะคะ อึดอัดในความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกต่อคุณมากๆแต่ต้องปิดบังซ่อนเร้นไว้โดยเฉพาะน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานนะคะของเขา เขาบอกว่านะคะเขา รู้แหละนะคะว่าคุณเป็นความรักเป็นคู่เป็นเนื้อคู่เขารักคุณนะคะคุณเป็นเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาเยียวยาจิตใจให้เขาและเป็นคนที่ดีอ่อนโยนจิตใจดีพร้อมที่จะนะคะ ดูแลเขาแม้แต่เขาอะไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกต่อคุณ ตอนนี้ เขาบอกว่าให้คุณอะรู้เขาอยากติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเขาบอกว่าความกลัวที่คุณอะเคยดีเคยจิตใจดีอะนะเขาอะ เขาเรียกว่ายังไงอะเขาอะหวาดกลัวน้อยลง ที่เขาอาจจะปิดบังซ่อนเร้นหรืออาจจะถอยหลังหรือถอยฉากไปที่ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกหรือเหมือนโปรเทคหรือป้องกันตัวเองไว้จากคุณนะคะป้องกันหรือปกป้องตัว ความรู้สึกของเขาเองออกจากคุณก่อนในตอนแรกนะเขาบอกว่าอยากให้คุณ ให้อภัยเขาได้ไหมนะคะมันเป็นความหวาดกลัวในจิตใต้สำนึกในจิตใจว่าจะมีใครคนหนึ่งที่รักเราและดีต่อเราอะไรแบบนี้นะคะ energy นี้เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยเขาอยากได้คำตอบเขาอยากได้คำประนีประนอมนะเขาอยากได้คำประนีประนอมนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยากได้การพูดคุยอ่ะนะคะเขาอยากได้ให้คุณกลับมาเหมือนเดิมพูดคุยดีกับเขาอยู่ตรงนี้เพื่อเขาเขาอยากติดต่อสื่อสารนะใครบางคนถ้าไม่ได้มีการบล็อกหรืออะไรแบบนี้คนคนนี้จะติดต่อคุณมาแน่นอนนะคะ ติดต่อมาเพราะว่าเขา เอาชนะความหวาดกลัวใน เอาชนะความหวาดกลัวในความดีหรือความรักที่เขามีต่อคุณและเขาเอาชนะความหวาดกลัวหรือความเป็นเด็กในจิตเขาเรียกอะไรอ่ะ ความหวาดกลัวนะคะในวัยเด็กการที่เราอ่ะไม่ได้รับความรักความอบอุ่นจาก ครอบครัวแล้วกันเนาะบอกขอพูดว่า Family ครอบครัวนะคะทีนี้ใครจะมาดีกับเขาใครจะมารักเขาจริงใครจะดีกับเขาได้เหมือนคุณมันมีจริงๆหรอในโลกใบนี้เขาก็เลยต่อต้าน มันเป็นการต่อต้านพลังงานของตัวเองต่อต้านความรู้สึกที่เขามีต่อคุณและต่อต้าน ตัวคุณนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าเขานิ่งเขาเย็นชาเขาไม่เห็นสนใจฉันเลยฉันดีแค่ไหนฉันทำอะไรออกไปเขาก็ไม่สนใจฉันเลยหมอแจนนะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอะนะคะ อึดอัดในความรู้สึกที่เขามีเขากดดันตัวเขาเองนะคะแต่ตอนนี้เขาเอาชนะใจตัวเขาแล้วแหละ เขาเอาชนะใจตัวเขาเองได้แล้วที่จะกล้าพูดคุยที่จะกล้าติดต่อสื่อสารเขาคิดว่าณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ Tower อ่ะ Hierophant นะเขาจะต้องเป็นคนที่เลิกเก็บตัว นะ Hermit นะเลิกเก็บตัวเลิกสันโดษเลิกปลีกวิเวกและเริ่มเลิกโสด นะการยึดถือตัวตนของตนเองเลิกโสดในการที่เขาอยู่คนเดียวเขาได้คิดตระหนักรู้ในความรู้สึกในจิตวิญญาณของเขาว่าเขาไม่ได้อยากเขาอยากมีความรักเขาต้องการคุณเขาไม่ได้อยากโสดเขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียวจิตวิญญาณเขาบอกเขาแบบนี้เขาจะพังทลายสิ่งนี้ออกไปเขาเอาชนะตัวตนของเขาได้แล้วนะคะ Magician ก็บอกว่าเขาจะกลายเป็น The Magician คือ นะเขาจะทำทุกอย่างไม่ว่าเป็นคำพูดหรือการกระทำเขาจะควบคุม control สถานการณ์และเขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะเพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมตัวตนเขาถึงเป็นเช่นนั้นนะคะในการที่เขาต้องทำไมคะต้องยึดพื้นที่ของเขาไว้นะความเป็น safe zone การหวงแหนสิ่งเดิมสิ่งเก่าของเขาเพื่อนะเพื่ออะไรคะไม่ยอมเปิดใจรับคุณตอนแรกไม่ยอมแบ่งปันไม่ยอมเป็นผู้ให้นะคะขี้เหนียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะขี้เหนียวในความสัมพันธ์แบบไม่อยากให้อะไรคุณนะคะไม่อยากให้ความรู้สึกคุณด้วยไม่อยากให้เงินทองไม่อยากให้สิ่งที่ดีๆแต่คุณนั้นให้เขาอยู่ตลอดเวลา นะคะตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้นะคนนี้นอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืนนะคะเครียดวิตกกังวลเก้าดาบนะคะเขาเครียดเนี่ยคุณอยู่ในหัวเขาตลอดเลยเขาคิดเขาคิดเขาคิดตลอดเลยว่าคุณหายไปไหนคุณไปไหนคุณไปไหนจะทำยังไงดีจะพูดคุยอยากทักอยากคุยอยากโทรหาความรู้สึกมันเยอะแยะมากมายไกลกองณตอนนี้เขาบอกว่าเขาอะนะคะ8เหรียญเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์และ นะในอดีตเราเป็นผู้ให้คุณเป็นผู้ให้อยู่ตลอดนะคะนะตอนนี้เขาอยากให้คุณกลับคืน Six of Pentacles นะคะเขาอยากให้คุณเขาอยากบอกความรู้สึกให้ก็คือให้ความรู้สึกที่คุณที่เขาเคยซ่อนไว้อะ ที่มีต่อคุณนะเห็นไหมคะคุณเป็นแสงสว่างเป็นดวงดาวของเขาเป็นความรักที่ให้และได้รับที่เท่าเทียมกันเคมีเข้ากันดีต่อกันนะ Empress นะคะจิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยนและคุณปรารถนาดีกับเขาอย่างจริงๆอย่างแท้จริงเขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นพัฒนานะคะ แบบ up level ขึ้นเลย up level ขึ้นเลยนะคะแสดงออกซึ่งความรู้สึกและเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบอยากจะให้อะนะคะ นะเก้าถ้วยนะคะเพราะว่าคุณเป็นความสุข เป็นความสุขของเขาเก้าถ้วยนะคะสิ่งที่เขานะคะมีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเก้าถ้วยคือการเอาอกเอาใจดื่มกินสิ่งใดที่คุณชอบนะเขาอยากจะทำตรงนั้น The Moon นะคะ <coughs> สิ่งที่เขาไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่เขาแอบซ่อนไว้ The Moon นะคะภาพกลัวภาพหลอกหลอนการที่ไม่อยากจะ commitment หรือเขาเจอคุณแล้วเขาคิดว่าเขาเจอคนที่ใช่คือมันเร็วเกินไปเขากลัวโดนหลอกลวงนะคะสิ่งที่เขาแอบซ่อนไว้ The Moon คือ Four of Wands นะแปลว่าเขารักคุณนะคะเขาอยากเลือกคุณเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละเหมือนว่าเขาอยากแต่งงานคือคุณคือคนที่ใช่นะตอนกลางคืนอันนี้ The Moon เนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกที่ intense ลึกซึ้งในตอนที่เขาอยู่คนเดียวตอนกลางคืนนอนไม่หลับและคิดถึงคุณและคิดว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะอยู่กับเขาในบั้นปลายชีวิตคนคุณเท่านั้นที่เขาต้องการสี่ไม้10ถ้วยนะเพราะตอนนี้เขาคิดว่าไม่มีคุณแล้วเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาอยากแต่งงานกับคุณเพราะคุณเป็นความสุขของเขาเขารู้ตัวเขาเองนะว่าตอนนี้มันมีระยะทางห่างไกลเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกไม่หวานทื่อๆนะคะหรือตอนนี้เขาต้องมีความอดทนอย่างมากเลยเขาอดทนเขาอึดอัดเขาไม่แสดงออกไม่ได้เพราะว่าน่าจะเป็นหน้าที่งานของเขาความห่าง กันของเขาและคุณนะคะตอนนี้จิตวิญญาณเขาเห็นไหมคะ Tower ลงมากับไพ่ฤาษีแปลว่าคนคนที่จะเปิดใจรับคุณจริงไหมนะคะ The Fool นะมาแล้วจ้านะคะ The Fool แปลว่าเลขศูนย์เป็นอิสระนะคะเลขศูนย์คือการออกไปอิสระจากฤาษีคือการออกไปอิสระจากฉันไม่อยากจะโสดแล้วฉันไม่อยากจะโสดแล้วโว้ยฉันอยากจะมีความรักฉันอยากจะมีแฟนฉันจะทำอะไรเป็นแบบมนุษย์โง่ๆความรักมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ฉันจะเอาคนนี้เนี่ยนะคะจะทำอะไรแบบตามอำเภอใจตัวฉันเองในความรู้สึกของฉันบ้างแล้วนะคะ The Fool คือเอาจริงละจ้าเขาจะออกเดินทางนะคะหรือเขาจะเริ่มต้นนะคะความรักความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนประหนึ่งว่ามาแล้วมาตรงนี้นะคะเห็นไหม King of Pentacles แล้วเขาก็มองคุณว่า Queen of Pentacles คุณนะคะเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นพลังงานนะคะไม่เจาะจงเพศได้หมดนะคะคุณกลับมารักตนเองมากๆนะตอนนี้เขาคิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันแน่ๆๆๆเลยนะคะณตอนนี้คุณไม่พูดคุยไม่ได้ต่อสื่อสารกับเขานิ่งเงียบอยู่ในที่ของตัวเองของคุณนะคะเขาก็อยู่ในที่ของเขานะคะเวลาที่เขานอนเขาคิดเขารู้สึกถึงคุณเขาอยากเริ่มต้นแล้วนะคะโปรเจกต์ในหัวของเขาคือเขามี passion เขาอยากจะสร้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่สร้างบ้านซื้อที่ดินหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นความมั่นคง The Sun มาแล้วจ้าเขาจะให้ความกระจ่างคุณนะคะเขาอยากได้รอยยิ้มที่สดใสของคุณและเขาก็จะเป็นคนนั้นให้คุณเราจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะโอกาสใหม่มาแล้วเขาจะ action แน่นอนเลยหมอบอกเลยนะคะความรักความสัมพันธ์นี้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะบัดนี้ตั้งแต่ใครก็แล้วแต่ที่ได้ฟัง random คลิปนี้นะคะ นะ The Sun มาแล้วจ้านะคะมาแล้วจ้านะคะความที่เมื่อกี้เป็น The Moon ใช่ไหม The Moon คือพระจันทร์ตอนกลางคืนความขมุกขมัวความแอบซ่อนในใจของเขาตอนนี้เขาเป็น The Sun นะคะเขาจะเป็นตัวของเขาเองคนที่มีราศีเมษลัคนาเมษใครที่มีแฟนมีความรักคนคนนี้จะชัดเจนกับคุณแน่นอนนะคะอาจจะหมายถึงตัวตนของคนที่มาฟังคลิปนี้มันเป็น energy นี้สุดๆมันเป็นของคุณเลยนะคะให้น้อมรับพลังงานไว้เลยนะหรือใครที่มาชมคลิปนี้นะคะให้น้อมรับพลังงานไว้เลยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคำว่า จะบอกว่าสาธุก็ได้จะบอกว่าขอบคุณจักรวาลก็ได้นะคนคนนี้จะ action อย่างรวดเร็วเขามี passion อย่างสูง Knight of Wands นะคะเขาจะทำแน่นอนเขาจะเอาความสำเร็จหรือชัยชนะมาสู่คุณนะคะจะมีการปรับความเข้าใจ นะคะเห็นไหมคะ จะมีการปรับความเข้าใจ Temperance ความเปลี่ยนแปลงนี้นะคะการโยกน้ำเห็นไหมคะการให้ได้รับจะเท่าเทียมกันนะคะเพราะว่าเขาก็จะเยียวยาจิตใจคุณและคุณก็จะเยียวยาจิตใจเขานะคะเราจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะใครบางคนนะคะถ้าได้เจอกันคราวนี้คุณมีสิทธิ์นะคะที่จะแลกพลังงานแล้วนะคะเนี่ยนะคะ นะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้นะคะเพราะว่ามันเป็น energy ที่เขามี passion ไฟปรารถนาที่มันเก็บซ่อนไว้มันจะคุโชนนะคะเห็นไหมคะนี่อัศวินไม้มหาราชินีไม้เห็นไหมคะเนี่ยนะคะมันเป็นสถานการณ์ว่าฉันจะไปตรงนั้นเนี่ยเห็นไหมคะมันเป็น energy ที่เห็นไหมคะเข้ามาเนี่ยเห็นไหมแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันในเข้าใจนะคะว่าแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันนะคะเขามีไฟปรารถนา passion มากเลยนะตัวนี้มันเหมือนการตกผลึกทางความคิดในเมื่อคุณและเขาห่างไกลไม่ได้พูดจาติดต่อสื่อสารแต่ในจิตใต้สำนึกของคุณเหมือนคุยกันนะมันเหมือน sense มันเหมือนรู้สึกถึงกันเขารับรู้ว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วมันมีพลังงานว่าเขาคุณจะเลิกจากเขาแน่นอนนะคะวันนี้ไพ่เล่าเรื่องว่าเมื่อคุณ move on เขาจะ action อะไรไหมเนี่ยนะสิ่งที่เล่าไปตรงนี้นะคะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะคะจะต้องเป็น emperor นะคะจะต้องกลับมามีความมั่นใจในตัวเองจะต้องเป็นคนที่จ่ายเป็นคนที่ดูแล take care คนในความสัมพันธ์และเขาจะชัดเจนจริงจังเขาจะไม่ให้คุณเป็นคนในความลับแน่นอนนะคะสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะเขาจะเป็นคนที่ให้เกียรติคุณนะ Emperor ราศีเมษมาต่างชาติก็ได้นะคะเขาบอกว่า Knight of Pentacle นะความรักความสัมพันธ์นะคะที่เขาคิดว่าระยะทางที่มันห่างไกลกันหรือมีการหันหลังให้กันไปไม่เข้าใจเนี่ยนะคะแต่เขาวางแผนในอนาคตแล้วว่านะคะไกลๆอ่ะมันต้องมีคุณอยู่ในนี้มันต้องมีคุณเท่านั้นเพราะเขารักคุณเนี่ยเห็นไหมคะในอดีตที่ผ่านมาเขารักคุณอยู่แล้วแต่เขาแค่มองแต่ยังไม่ action เพราะสถานการณ์อะไรจ้ามาดูซิ The Hierophant นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่รักคนยากนะคะและ คนอื่นจับตามองดูเขาอยู่นะเขาไม่สามารถทำอะไรไม่ดีไม่ทำอะไรที่ไม่ดีไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นทำไมคะหน้าที่การงานผู้คนจับตามองเขาอยู่เขานะคะดูดีดูโดดเด่นในสังคมและอาจจะเป็นครูสอนศาสนาครูสอนภาษาครูสอนจิตวิญญาณสอนผู้อื่นเขาจะทำอะไรไม่ดีไม่ได้นะจ๊ะนะคะเขาก็ต้องสัญญาหรือปฏิญาณตนว่าฉันก็ต้องได้แค่มองอยากจะจับต้องก็ทำไม่ได้แต่ตอนนี้เป็นไงจ๊ะ นะคะมันความรู้สึกนั้นไม่ได้แล้วตอนนี้เขารู้สึกกล้าหาญเพราะว่าสิ่งนั้นนี่เห็นไหมคะจักรวาลบอกว่าเขาประทานพรสิ่งนี้มาให้แปลว่าสิ่งนี้มันต้องเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องนะเขาบอกว่าเขานะไม่ได้อยากไม่สนใจสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วตรงนี้นะคะเขานะเนี่ยเห็นไหมคะเขาอยากมีความรักเขาอยากได้ของฝันคุณเป็นคนเป็นสิ่งที่มีค่านะคะเป็นสิ่งที่มีค่าหมายถึงว่ามาชุบ ฟื้นให้ชีวิตจิตวิญญาณของเขาคืนจากการหลับไหลการที่ตายไปแล้วจากความรู้สึกไม่อยากจะมีความรักเขาได้เกิดใหม่นะคะเป็นการเกิดใหม่ครั้งนี้เพราะคุณนะเขาตื่นรู้แล้วแฮงแมนมาแล้วจ้านะคะเด็กที่ดื้อดึงที่รู้สึกทำอะไรไม่พอใจเขาไม่มีความกล้าหาญเขาเป็นเด็กเขากลัวในอดีตนะคะเขายังไม่ตื่นรู้เขาก็เลยไม่พอใจเขาแกล้งไม่พอใจคุณในสถานการณ์นี้เขาบอกอย่ายุ่งกับฉันฉันไม่เอาความรักของแกในอดีตที่ผ่านมา แต่ณตอนนี้นะเขาเข้มแข็งเขากล้าหาญเขาเป็น King of Swords แล้วนะคะเขาจะพูดตรงพูดจริง ตัดสินใจด้วยสติปัญญาและคำพูดตรงๆว่ากูเอาก็เอานะอะไรเงี้ยนะเขาจะมอบอะไรให้คุณจะมาจาก Ace of Cup นะความรักดีๆที่เขาจะมอบให้คุณเขาจะพูดตรง ความรู้สึกที่เขาแสดงออกตรงๆตรงๆชัดๆเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าเขารักคุณมากเลยเนี่ยนะคะเขาจะเป็นคนพูดตรงแล้วก็แสดงตรงๆรักก็บอกว่ารักไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรที่เขารักเขาก็จะแสดงออกเขาเป็นคนที่โรแมนติกสุดหัวใจไปเลยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ในการที่จะพบเจอติดต่อสื่อสารนะคะผ่านงานหรือ connection หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาเนี่ยนะคะไม่ได้เคยคิดเลยที่จะมีความรักให้ใครนะเมื่อเขาเจอคุณนะความอบอุ่นอ่อนโยนและเสน่หาเนี่ยเขามีให้คุณคนเดียวคนอื่นไม่มีนะคะเพราะว่าเขาอะเคยเสียใจผิดหวังมาเขาก็เลยทำไมคะไม่ได้สนใจอะไรใครง่ายๆแต่เมื่อเจอคุณนะคุณเป็นความสุขทำให้เขารู้สึกสดชื่นสดใสเขามี passion ต่อคุณมากๆเลยแต่เขาก็คิดว่าตัวคุณทำไมคะ ก็มีความสุขนะโสดอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวและเขาก็มี energy อาจจะดูด้อยกว่าคุณหรือเปล่าเงินเขาอาจจะมีน้อยกว่าคุณไหมในสิ่งที่เขามองตัวตนของตัวเขาเองเขาก็จะยกเหตุการณ์ต่างๆนานาและที่สำคัญ เมื่อเขาเจอคุณทั้งที่เขาเป็นระดับแบบ King of Wands มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเองนู่นนี่นั่นเมื่อเขาเจอคุณเขารู้สึกด้อยค่าตัวของเขาเองกลายเป็น Page of Wands เขาก็เลยแอบปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกแล้วก็วิ่งหนีไปเพราะเขาดูตัวเล็กมากเลยเมื่อเจอคุณเข้าไปนะคะเขารู้สึกว่าความมั่นหน้าของเขาความมีออร่าของเขาหรือความหลงตัวเองของเขาหมดไปเมื่อเจอคนแบบคุณโอ้โหจะไม่หมดไปได้ยังไงอะทั้ง9เหรียญทั้ง Empress ทั้ง The Star โอ้โหแม่คุณอะไรจะมีชื่อเสียงหน้าตาดีเงินทองนะคะผู้ชายผู้หญิงที่ชมคลิปนี้คุณเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงจิตใจโอบอ้อมอารีอ่อนโยนทั้งผู้ชายผู้หญิงได้หมดไม่ระบุเพศนะจ๊ะ9เหรียญเพราะไพ่มันเป็น energy ของผู้หญิงเราจะพูดไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็ได้ทั้งหมดหมายถึงว่าเขารู้สึกดูไม่คู่ควรดูด้อยค่าทั้งที่เขาเป็นราชาเห็นไหมเขารู้สึกเหมือนดูแบบอุ๊ยฉันเป็นมหาดเล็กไปเลยอ่ะเพราะคุณเป็นดูแบบงามสง่านะคะดูหน้าตาดีดูเท่ดูหล่อดูแบบ cool อ่ะดูแบบเอ้ยจิตใจดีแล้วก็มีความสุขดูไม่ขี้เก๊กด้วยนะคะเขารู้สึกแบบอุ๊ยฉันทำอะไรอยู่วันเนี้ยนะคะเขาหลงเสน่ห์คุณเข้าไปเลยโอ้โหนะคะโดนติดกลับไปแล้วเพราะ Devil นะเขาหลงคุณนะเนี่ยบอกเลยนะตอนนี้นี่แบบว่า ถ้าทำได้นะโดนแน่ๆเลยเนี่ย Devil มานะจ๊ะ นะคะเขาแบบว่าเขาติดกับคุณเลยเนี่ยนะคะแบบเนี้ยรู้สึกอึดอัดเลยแบบอุ๊ยมันมีอารมณ์เสน่หาไฟพุ่งพล่านไฟรักไฟเสน่หาแต่เขาบอกว่า Justice เนี่ยเขาจะทำอะไรที่ไม่ดีไม่ได้ไม่ถูกต้องศีลธรรมประเพณีวัฒนธรรมเพราะผู้คนมองเขาอยู่เขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดี เขาบอกว่ามีไพ่พระกับไพ่มารอยู่ในหัวเขาสองตัวนะคะเขาก็สู้รบตบมือกันนะเขาจะทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นและเขาก็อึดอัดแปลว่าเขาอยากจะคุยอยากจะรักคุณอยากจะบอกรักอยากจะเสน่หาอยากจะนู่นจะนี่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่ทำนะคะเพราะว่าทำไมคะเขา กลัวเสียใจกลัวผิดหวังคุณมีคนของคุณอยู่ไหมโอ้ดูดีขนาดนี้กลัวรักสามเศร้าเราสองสามคนและเสียใจและเขาก็ทำให้ตัวเขาเองเสียใจด้วยนะคะเขาก็เลยมีกำแพงขึ้นมาสูงริบลิ่วเลยว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกคนนี้ยังใส่เขามีแฟนแล้วไหมอะไรไหมอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกมีกำแพงให้คุณทั้งที่คุณนี่มีถ้วยให้เขาใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเห็นไหมคะไพ่เรียงกันมาเลยนะ King of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups คุณสังเกตดิเห็นไหมเมื่อกี้เขาเป็นอัศวินแต่คุณเป็นราชินีเห็นไหมมันมี energy ว่า เขาจะเข้ามาแบบรู้สึกเหมือนน้อมๆว่าคุณอะยอมคุณนะคะยอมคุณนะคะพอตอนนี้คุณรู้สึกไม่สนใจแข็งกร้าวดุดันมาเป็นตัวของตัวเองอย่างสุดฤทธิ์นะคุณอะอยากจะจบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วไม่เอาแล้วฉันจะไปมีความสุขในโลกส่วนตัวของฉันแต่เขารู้สึกว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าพรหมลิขิตเนี่ยทำให้คุณและเขาได้เจอกันคนในฝันโอ้ยนางในฝันฉันมาฉันจะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้เด็ดขาดต้องรีบด่วนเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยต้องรีบด่วนเลยรีบด่วนรีบจัดการ คนนี้จะต้องมีของฝันหรืออะไรมาให้คุณเป็นสิ่งที่เขาคิดฝันหรือวางไว้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่เขาต้อง action ในความสัมพันธ์นี้แน่นอนหมอเชื่อเช่นนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะจบไม่ได้เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนเดียวที่ในโลกใบนี้ที่ส่งมาให้เขาเป็นของฝันที่จักรวาลประทานมาให้นะคะไม่ว่าในอดีตที่มันจะคิดว่ามันมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือเปล่าว่าหมอแจนอาจจะใช่นะคะแต่ตอนนี้คุณน่ะเป็นคนนั้นคนเดียวที่เขาเลือกนะคะ Knight of Swords นะคะ Knight of Swords เนี่ยคือแบบทำอะไรแน่นอนนะคะจริงจังชัดเจนตั้งใจเพราะตอนนี้เขาอยู่ไม่ไหวแล้วนะคะ <coughs> เวลาไม่มีคุณเนี่ยอยู่ไม่ไหวเลย Five of Pentacles เหงา นะคะนะเหงารู้สึกขาดแคลนไม่ได้รับความรักความอบอุ่นจาก Empress กับ The Star เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าณตอนนี้ที่เขาโฮความรักความสัมพันธ์ไว้หรือไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกเขาต้องบังคับตัวเองอย่างหนักเนี่ยเขาต้องพยายามแค่ไหนคุณดูสิเพื่อไม่ให้คุณรู้ว่าเขารักเขาชอบเขาเสน่หาเขาต้องควบคุมตัวเองเพื่อ balance หรือ control ให้ได้เนี่ยนะคะนะเนี่ย control ตัวเองให้อยู่เนี่ยนะคะพยายามโอ้โหสุดฤทธิ์เลยบังคับตัวเองไม่ให้รู้สึก อย่าแสดงออกนะ <coughs> นะเนี่ย Eight of Swords แต่ตอนนี้เขามุ่งมั่นจริงจังตั้งใจแล้วว่ายังไงคุณเท่านั้นที่เป็น10เหรียญให้เขาเขาจะต้องประสบความสำเร็จนะคะแบบว่าร่ำรวยเงินทองและมีเงินทองมาดูแลคุณด้วยเป็นครอบครัวคุณทำให้เขารู้สึกว่าอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมคะคุณทำให้เขามีอารมณ์เป็นแบบเด็กสดใสขึ้นอาจจะเป็นที่ตัวคุณด้วยนะคะแต่เขาคิดวุ่นวายเรื่องคุณตลอดเลยนะเนี่ยนะคะแต่เขาอาจจะอ้างอิทธิพลต่อบุคคลอื่นหรือว่าความรักนี่ไม่สมหวังหรอกอยู่ไกลด้วยนู่นนี่นั่นกระสบนะคะคนอื่นมองแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ5ไม้5ถ้วยเนี่ยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าแต่ตอนนี้หัวใจเขาอ่ะมันบอกว่าเจอคุณเนี่ยมันเป็นหัวใจที่แบบมีความรักเลยหัวใจเขามีความรักแล้วเขารู้แล้วว่านะคะนะ Six of Swords เขาบอกว่า อิทธิพลที่แบบคนนู้นคนนี้จับจ้องมองเข้ามาเนี่ยมันคงจะคลี่คลายแหละหรือเมื่อเขาห่างจากคุณไปหรือคนเดินออกจากที่ทำงานตรงนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะลืมคุณไปได้แหละความรักมันคงห่างกันไปมันคงลืมแหละแต่ไม่ใช่เลยเขาก็เฝ้า <laughs> มองหาคุณนะเขาก็เฝ้ารอคอยคุณทุกวันเมื่อจะได้อะไรจะได้เจอกันเมื่อไรคุณจะมาหรือเมื่อไรเขาจะได้มาเจอคุณเขาเฝ้ามองและเขามองอนาคตด้วยนู่นนี่นั่นโอ้โหบรรยายไม่ทันเลยนะหมอแจนมึงนี่ภาคมวยนี่มันสุดเลยเขาบอกว่า strength อีโก้ของเขานะคะหรืออะไรก็แล้วแต่เขานะคะรักคุณในความเข้มแข็งแข็งแกร่งของคุณความอบอุ่นอ่อนโยนด้วยและเขาจะยอมคุณเขายอมคุณเลยนะคะอย่าขอให้คุณได้อยู่กับเขาหรือนะอยู่ดูแลเขาเหมือนเดิมเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยคนคนนี้บอกแบบนี้นะ judgment เนี่ยคำประกาศนะคะคำประกาศจากจักรวาลคำตัดสินหรือคำตื่นรู้การตัดสินใจครั้งใหญ่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะบอกเลยคนคนนี้เกิดมาเพื่อคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ได้กระทำไปหรือความรู้สึกที่เข้มข้นหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คุณสองคนได้ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะตื่นรู้นะตื่นรู้นะเก็ตไหมคุณตื่นรู้แล้วเขาตื่นรู้ทีหลังนะคะนึกออกไหมเนี่ยคำประกาศจากจักรวาลหรือวิบากนั้นมันหมดไปแล้วความที่ไม่ได้คำตอบเขาไม่ได้คำตอบคุณก็ไม่ได้คำตอบนะคุณก็พยายามจะคิดว่าถอยออกมาอยากจะยอมแพ้อีโก้ของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดื้อดึงอีโก้จัดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ใช้อารมณ์ feeling ความรักใช้เหตุผลคนคนนี้ใช้เหตุผลเก่งนะความรักความสัมพันธ์นะบอกเลยเดี๋ยวมันจะพัฒนาสามไม้เท้าแล้วนะคะเนี่ยจะมีการพูดคุยแน่นอนคนนี้จะแสดงออกความรู้สึกความห่วงใยนู่นนี่นั่นหรืออะไรคุณคอยสังเกตให้ดีนะจริงหรือเปล่าที่หมอแจนพูดไปอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเอ้ยหมอแจนจริงว่ะแก เขาติดต่อมาแล้วหรือหนูเจอเขาแล้วเขาไม่เหมือนเดิมเลยเขารู้สึกเหมือนเฮ้ยไม่ใช่คนเดิมเปล่าวะเนี่ยเขาจะแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่มีต่อคุณคอยดูนะว่าจริงไหมคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะว่าเอ้ยหมอแจนจริงอ่ะมันมาแล้วว่าหมอแจนนะคะ มี energy คนที่อยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ เอาราคาประมาณนี้ถ้าใครฟังไม่ทันนะพลังงานมันมาเร็วว่ะวันนี้หมอพูดลิ้นรัวเลยเหนื่อยเนี่ยแบบมันเหมือนแบบคนที่จะพูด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 อะไรที่มันอั้นไว้คุณนึกสภาพออกไหมถ้าหมอพูดเร็วนะถ้าใครเพิ่งมาชมครั้งแรกนะคุณแบบไอ้กดไอ้มุมที่มันมี3จุดอะแล้วแบบเอาเสียงแบบให้มัน slow ได้นะแบบพลังงานมาเร็วอะหมอต้องพูดเร็วอะนะคะช้าไม่ได้อะที่มันมาเยอะอะแล้วแบบว่าหัวมันมารับสิ่งนี้แล้วปากมันยังไม่ทันพูดมันจะสลับไปสลับมานึกออกปะโอ้นะถ้าใครฟังไม่ทันก็แบบฟังแบบช้าๆนะไปตั้งเอาในเลเวลของเราได้นะคะเอาล่ะคนของคุณนะเล่าเรื่องแบบนี้วันนี้ energy นี้แปลว่าถ้าคุณจะถอยเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปความสัมพันธ์มันจะพัฒนานะ status เป็นแบบนี้นะวันนี้นะคะเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ